ทำอะไรบ้าง ทำอะไร
มาเก็บมาลุมครับ
ใครมาบ้างเนี่ย
ครับ
เอ๊ะคุณน้ำเจน
มามามาทำงาน
นี่ เก็บมาลุมฮะเก็บมาลุม ลุมสั่ง มาลุมสาร
โอ้มันทำมา
เดี๋ยวน้ำจิตขอเขายังเนี่ย
เข้ามา
นี่มาบอกเขาก่อน นี่นี่นี่
ไม่กูเก็บตังค์ให้
อ้าวเอาพังแล้ว บัง บังจับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมวานหน่อยเนี่ยจับไปใส่ตะกร้าคุณสมเจตหน่อยสักสองสักสองอัน
ตัวไหนครับ
อันไหนก็ได้ อันนั้นก็ได้เดี๋ยวนี้ก็จะวางไงเอาลงหมดเลยเปล่าโยลงหมดเลยเหรอไป
บอกอย่ามาเข้ามาใกล้
เอามามาเก็บดิมาเก็บดิ
มาพังแล้วมาโทษกูไม่ได้นะกูเจ็บนะเรื่องงานนี้อย่างนี้ก่อนนะไม่ตัดแล้วก็มาบ่นมาบ่นแย่งเงินแย่งอย่าเออ
อะไร อะไร นี่นี่รู้เอา
ไม่กูเก็บถังนี้เพราะเขาจะเอาแกงก่อนนะเดี๋ยวกูไปฝันมันก็ให้
ขอเขาหรือยัง
วางไว้เอ้ยกูรู้จักหมาเลย
ไม่ขอเขาหรือยัง
ขอเขาหรือยังเนี่ย
เออ
อืมมึงไม่เก็บก่อนกูเหรอ
ขอเขาหรือยัง
นางทรพี
เอาขอเอาขอ
อะไรพูดพูด
เอาไปไว้นะ
ขอก่อน
ขอเขาก่อนบอกเขาก่อน
อบตบอก
ขอก่อน
กูไม่รู้จัก
เอามาลุมอ่ะเอามาลุมบอกเขาก่อน
ความมารวมหน่อยนะจ๊ะ
กูไม่รู้จัก
พูดดีๆดิเขาชื่ออะไรมีใครบ้างมาเอาเนี่ย
ขอให้ให้เป็นพิธีดิ
บอกเขา
ส่วนมึงก็ขอดิคนที่กินก็ไม่กินมะรุมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าหนามหนามหนามอย่าไปใกล้ลวดหนาม
ขอก่อน
เฮ้ยว่ากูเก็บมะรุมก่อน
ขอให้ก่อน
ขอเขาก่อน
พี่ยุลมจิตยังไม่ได้ขอนี่เลยนี่
เออ
ขอไม่ต้องขอขอเจ้าของที่ว่ามะรุมไทยปลูกแค่นั้น ขอผีบ้าผีบอ
การเนี่ยเจ้าของที่เขาเนี่ย
นี่ไงเจ้าของที่
เจ้าของที่
ลมจิต
เอามึงไปเอาเขาเจ้าเขาจะจับมึงเนี่ย
ขอก่อน ขอก่อนเอ้า
เอาขอก่อนเร็วขอก่อน
เดี๋ยว
พูดใหม่พูดใหม่พูดดีๆ
ลมจิตเอาพูดดีๆพูดดี
กูไม่รู้จักชื่ออะไรที่ที่กูยังเอาไฟตีข้างหลังเลยนางธรณี
อ่าบอกเขา อ่า
ขอมารุมหน่อยนะจ๊ะ
ไม่ได้จ้ะ
มีชื่ออะไรกูไม่รู้จักชื่อเลย
ๆเอาเอา
ไม่ได้อ่าชื่ออะไรบอกก่อนผมจิตชื่อคนนี้ชื่ออะไรบอกเขาขอว่า
อ้วนอ้วน
อ้วน
อ่า
อันนี้มึงจะขอช่วยกันไหมมึงจะเคลียร์ทางไหมอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาจะขอเขาจะขอให้เขาจะขอมารุมให้
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ปลา
อ่า
คนตีนแล้ว
เอ้า
ชื่อป่าจริง
ปลา
อ่ะข้างบนชื่ออะไร
อันนั้นยุ
เออ
นิโย อันนี้หมูบัง
อ่า
อันนี้เล็ก
อ่า อ่า บอกเขา
ขอมาลุมไปกินสักมื้อหน่อยนะอืมเดี๋ยวถ้ามีเราจะมาเส้นไหว้ไก่ด้วยที่เราเส้นไหว้ทีแรกเออ
อ่า เขาบอกว่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเอาเอาเอาไก่มาไหว้คืน
ไก่มาไหว้แล้วก็เอาทั้งคุ้มเลย
แต่เขาบอกว่าเอาไปได้นะแต่อย่าตัดกิ่ง
อืม เอาไปได้แต่จะกินเหรอ
อ่าและอายุตัดกิ่งมาเบลอเลยเห็นไหมนะ
เอาทีนี้
เออ
เห็นไหม
ทำไงอ่ะ
ก็เซ็งนะดิอืม
เออไปทางนู้นทางนู้นเยอะแล้ว
เซ็งคนที่กินวันนี้อะดิมารุมอ่ะไปใครที่กินมารุมวันนี้ไม่ได้นะเพราะอย่างนี้เจ้าที่เจ้า
เอาอย่างนี้ไม่หมด อืม
พาไป
ทางเขาขอไว้
พาแกไปคืนไว้ที่เดิมด้วย
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
เพราะว่ามะละกอมันไม่ฝานอืมจูบู
หอมแก้มทีก่อน นั่นนี่
เยอะๆ
เอาไป
จูบูจูบูมาเอาเงินเอาเงินไปไปนะแล้วก็จูบูจูบูตรงไหนบ้าง
นั่นแหละ
เอามาที่ไหน เอาวางดีๆนะ
เดี๋ยวเอาวาง
พี่โยหลายตัวว่ะต้องขอหลาย
เอาต้องโอ้ต้องขอหมดอ่ะ
ต้องเอาองค์นี้เหรอ
อ่าอ่าขอหมดเลย
ไม่ใช่บรรณาเฮ้ย
หรือเปล่าหรือเปล่าไม่ขอ
ๆเขาให้พรเขาให้พร
เออ
ไม่กลัวนะบัง
เนี่ยเขารับรู้แล้วเขารับรู้แล้ว
ก็เงียบ
ว่าเอามาลุมเขาเขารับรู้แล้ว
มาลุมอืมมาลุมหมอปลาไง
อืม
หมอปลาไหนเนี่ยเจ้าของนั่งอยู่ในศาลน่ะ
ไม่ใช่นะเนี่ยเจ้าของเขาอยู่เนี่ย
ปลาเป็นคนรู้ว่าปลาเป็นอยู่ในตัวนี้
อืมเก็บต่อเก็บต่อ นี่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 ข้างหลัง
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวตรงมาก่อนมันจะโดนไม้ เอาสักบาทหน้า
อ่ะเก็บได้เลย
เอาแล้วนะมึงอย่าโยนไม้มาทางเข้าของเขาแล้ว
เอาเลย แก่ป่ะน่ะ
นี่ไงดูดูดูที่ตัวมันไปไม่หมด
เดี๋ยวเฮีย ดูในรังนี่มีอะไรเนี่ย
เอาให้เขาก้มดูให้
ในรังอะไรเป็นหีบสมบัติเก่าวะดูดิเนี่ย
เฮ้ยเอาเข่งออกมานะ
โหดูดิ
เจ็ด
เออ
นี่
เฮ้ยกูเก็บมาลุมอยู่ไอ้นะ
ผมจะเอาลังไปใส่ของเลย
รังดีนี่น่ะน่ะ
แล้วมึงจะเรียกกูทำไมมากมายวะ
เออ
รอพี่ยูแป๊บหนึ่งไงพี่ยูโยนมาให้
เรียกมากมายเรียกมากมาย
นี่ข้างในอีกกิ่งหนึ่ง
ถ้าไม่วางสักทีอ่ะมันจะได้ออกหมดกันไหม
อย่าโวยวายที่เราอย่าโวยวายดิ
เอาโยนลงมาสักทีสิ
อันนี้ใช่มันลุมเนื้อไหมโย
แล้วอย่าเข้าไปนะ
ไม่แก่
อย่าเข้ามา
เหรอ
บัง ไม่แก่เลย ไม่แก่เลยเหรอ
ใหญ่แต่ไม่แก่
ค่อยๆลง
เป็นมันลุมเนื้อเหรอ ใช่ไหม
ทางนี้ไปไม่แก่ คนลูกเหรอจะมาลงตรงนี้
ไหนขอดูหน่อย
อันนี้ทำตัวนี้เลย
ไม่แก่เหรอเออดูไม่เป็นนะด้วย ไม่แก่ได้ไงยุเนี่ย แก่แล้วเหรอเอ้ยยังเว้ยยังยัง
มันมีสองแบบเลยครับพี่โยมาลุม
อืมสายพันธุ์มั้งเป็นพันธุ์เนื้อกับพันธุ์แบบเป็นพื้นบ้านหรือเปล่า พื้นบ้านก็จะเป็นแบบฝักเล็กๆ
สมเจตมาลมมีกี่สายพันธุ์ครับ
อ่ะตอบเขาหน่อย
ไม่รู้ครับดูตัดมาให้พ้นกิ่งนี้
ไม่ไม่ตอบตอบเขาก่อนตอบเขาก่อน
สมเจตมาลมมีกี่สายพันธุ์
ไม่รู้ไปซื้อเอาอันนี้บ้านนอกไม่รู้จักขนาดนั้น
ไม่รู้ไปซื้อเอา เฮ้ยปกติกินอะไรบอกเขาไป
อันนี้มารุมกูไม่รู้จักชื่อมารุมอะไรไม่รู้
ไม่ปกติเรากินอะไรนะอยู่บ้านอะ
มารุม มารุมอันนี้มารุม
วันนั้นบอกกินสเต็ก
ยายเคยบอกมารุมไปเต้นอยู่ข้างนอกอ่ะซื้อเอา
อืม
เนี่ยสเต็กบ้านนอก
อาเจ้า
อืม
จัดมากันให้เลย มาลุมนี่เขาเรียกมาลุมเหรอ
มาลมมาลม
ดอกแคใช่ไหม
เขาเรียกอีหยังอ่ะที่บ้าน
เดี๋ยวตรงนี้อีกกิ่งหนึ่ง
ก็มาลุมเหมือนกันนั่นแหละ
ภาษาอีสานเรียกมารุมใช่ไหม
โอ้ยมันก็ไม่หมากสายพันธุ์เดียว
หมากเหรอไม่ใช่ฝักเหรอเขาเรียกเป็นหมากเหรอ
อืม
หมาก สมจิต
หมักลุ่ม
หมากรุ่ม
บักลุ่มบ่ยุ
ภาษาอีสานเขาเรียกแบบไหน
หมักลุ่ม
บักลุ่มบ่
โยะฮะ
หมักลุ่ม
หมักรุม
บักลุ่มบักลุ่ม
นู่นสวยมากเลยสมจิต
อืมสมจิตนกมาแล้วน่ะ
ดอกกูถามมาดอกแค่ตอนนั้นนะมึงนะ
สมจิตนู่นอะไรบินอยู่เนอะ
ไหนนกปากฮา
นี่นกกินหอย
แมนบอ
กูไม่รู้ว่านกอะไร
นกกินหอย
เออ
นกกินหอยหอยหอยยังหอยกินเอาอ้อยมากินอย่าเสียงดัง
เออ
เอากินเลยกินได้
เอาปลาจะเอาปลาเดี๋ยวหักให้
อ้อยหวานเนี่ยพี่โอ
เห็นมาเจ้าของที่
หวานหวานอ้อยเนี่ยเคยชิมอยู่หวานเจี๊ยบเลย
อ้อยนี่หวานมากเลย
เอาเปล่า
อย่า
จะ
เดี๋ยวไป
ไปเอา
ฟันให้
เอามีดมาให้
นะ
อ่ะเดี๋ยวบางเขาหยิบมาให้ลำนึง
เดี๋ยวนะเอาอ้อยมากินก็ต้องเห็นนำไปเอานะ
อืมนี่
มีดอ่ะ
ก็กินตรงนี้แหละ
เอ็มไม่ต้องหยิบเลยเวลาอ้อยเนี่ยชอบนะ
นี่
นั่นแน่
เวลามาลุมมาเก็บช่วยคนอื่น
เอ็มยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ
เอามีดมามีดมา
มันลุมไม่เก็บพอจะกินอ้อยจะเอาอีก
บอกบังเอาตัดนะไม่ได้ตัดนะ เงินกูยังไม่บอกนะแล้ว
เอาพี่โอ
งั้น
มีดนะ
เก็บไว้
เดี๋ยวเรา
ทางนู้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งโยนมาเดี๋ยวโยนมาก่อนเดี๋ยวบอก
ยุมึงฟันมาทางนี้ได้ไหมเอา
เฮ้ย อันนี้ยังไม่ลงมาเลยเนี่ย
ยังไม่ได้นะ
ไหน
เนี่ยคาอยู่เนี่ยข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มา
ได้อ้อยแล้วครับ
กัดเลย กัดพวกเลย
ไหน
หวาน
ไหนได้อ้อยอะไรดูกัน
อ้อยดำ
อ้อยดำเหรอ
อืม
โอ้โห
นี่เนี่ย
นี่บ้านอยู่สุรินทร์นะแล้วก่อนเนี่ย
อืมอืม อยู่สุรินทร์แล้วต้องกินสุรา
นี่
ไอ้เนี่ยมันต้องกิน
เอา สุรินทร์ไม่ได้กินอ้อย
เอาเอาใหญ่ๆอ่ะเออ
นะเป็นไง เออ กินคนเดียวก่อน
ไม่ไม่หวานโอ้ยขมโอ้ยเจ้าพญาต้นนี้บางไฟนะว่าเขาไม่ให้เอาต้นนี้มากินนะ
เป็นไง หวานไหม หวานไหม
มันไม่ให้เอามากินหรอกเพราะว่าบุกประจำที่เลยมาถ้าหวานมึง
เอาไปขอเขาเลยเอาอ้อยเขามากินนะ
ไม่ขอ
เอาไปขอเขาก่อน
โอ้แม่มัน
ขอก่อน
เอาอ้อยเขามากินเอาไปขอเขา
มีกฎตัวมันกินไม่ได้หรอก
เอ็มไปลากกิ่งนู้นออกมาดิ
ก่อน
ก็พวกมึงนี่แหละตัวพวกมึงนี่แหละ
ผมกินไปขอก่อนไง
ไปขอเลย
ตัวกุมาร
ไปขอโทษเขาเลยอ้อยเขามากินอ่ะ
ขอปุ๊บแล้วมันขมดิ
เดี๋ยวต้องกินก่อนมันหวานผมจริงว่ะ
ว่ามึงไม่ขอมันขม
เออ
ขอว่า
เออ
ต้องขอก่อน
แล้วมันมันดึงเอาไปกินแล้วนะ
อะขอเขาก่อน
นางอะไรวะชื่ออะไรวะคุณแม่
อ่า คุณแม่
นางเจ้าขอกินอ้อยสักคำหน่อยนะ
ชื่ออะไรบอกเขาไว้ด้วย
ชื่อไก่พันธุ์
ชื่อสมจิตไพเราะ
อืมอยู่ให้รอ
อืมเป็นไง หวานไหม ไม่ปอกเปลือกยังไม่อร่อยยังไงเรา
มันยังไม่สุกเอาที่สุกๆมาเลย
มันยังไม่สุก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้บังตัดให้ใหม่
มันยังไม่สุก
โอ้ยมีสุกด้วยเหรอ
นู่น ต้นนั้นน่ะที่หน้าบ้านคือใครวะ
ไปเอาไม่ได้นะหน้าบ้านอะ
ก็มาดูมะม่วงอะ
เออจะเอาต้นไหนจะตัดให้
นู่นที่สวนมะม่วงอะ
อ้อยอ่ะ
เจ้าของที่เขามาเดินดูตามมาบอกไปเด็ดมะม่วงนะ
มันยังไม่สุก
เอาก้านใหญ่ๆบัง
ครับ
เดี๋ยวกูบอกต้นไหน
ลำใหญ่ๆเขาเอาลำใหญ่ๆเขาเอาลำใหญ่
เราต้องให้ถูกต้น
ต้นไหนชี้มา
มันโตอย่างที่มึงคิดว่านั่น มันไม่มีนี่เข้ามาดูใหญ่ๆอ่ะ
มาเก็บมารุมให้เสร็จกันแล้วจะได้กลับบ้าน
ไม่ต้องเอาแล้วมันไม่มีแล้วมันเล็กพันนี้มันได้แค่นี้แหละ
โอ้โหขี่ไม่ได้
เออเออปวดฟัน
มาเก็บเร็วๆ
เดี๋ยวมันไม่ไม่อันลูกนี้ก็ต้องไหวนะ
มาเร็ว
อันนี้อ้อยท่อนที่สองยุลากออกมา
เอาปะ อืม
อ้อยท่อนที่สอง
ว่า
เราจะขอ
มันอ่อนอยู่บาง
ตะคอเขา
ขอ
เนี่ย
อืม
แกชื่ออะไรอะ
ชื่อแม่นาง
คุณยุพาอืมไอ้แม่นาง
เฮ้ย ฟังดิ แม่นาง เซี่ยวเลียวเต้า
ก็เลยโตไอ้เหี้ยมันก็ปัวเลี้ยว
เออ เอาไม่ใช่ไงอ๋อ
คุณแม่นาง
เซี่ยวเลียวเต้า
ไม่ใช่มึงไปบอกคุณพี่ยุเนี่ย
เฮ้ย มานี่
คุณนางเอาเอาเอานี่ก่อนเอามาอีกต้นหนึ่งขออีกนิด
เอามาเก็บมาลุมเก็บมาลุมดีกว่าเก็บมาลุมดีกว่า เออไป นี่มีสาระกว่าเนี่ย
เอาได้สาม
เชี่ยวเดี๋ยวเชี่ยวอะไรไม่รู้
ขอจะขออ้อยกิน เขาเด็ดอ้อยมาไง
อ๋อเหรอ
เออ เดี๋ยวขอไปนางเซี่ยวโลโต้
เชี่ยวเดี๋ยวเชี่ยวอะไร
เซี่ยวโลโต้
หวานปะเย็น
โอเค
หวานเจี๊ยบเลยอะ
ก็แลกได้นะครับนำมาแลกเสือยางพาราแลก
ใช่ไหม
โทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าโน้ตบุ๊กเก่านะครับอ่ารับซื้อนะครับเครื่องละหนึ่งร้อยสองร้อยบาทนะครับ โทรศัพท์เก่าที่ท่านไม่ได้.